สวัสดีครับ วันนี้พี่ชาย ก็มาเจอกับเพื่อนๆและน้องๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่ชายมีไข่มาด้วยนะครับไข่ พี่ชายก็จะเอาไข่เนี่ยมาทำเมนูอะไรให้เพื่อนๆให้น้องๆดูนะครับเมนูง่ายๆซึ่งทำกันได้ทุกคนนะครับ พยายามทำนะครับเพราะว่าพี่ชายนี่ตั้งใจที่จะทำทำคลิปนี้เพื่อให้เป็นเป็นแบบอย่างสำหรับน้องๆไปลองทำนะครับเดี๋ยวตามพี่ชายเข้าไปในครัวเลยนะครับ ไปเลยครับ ครับ เริ่มจากว่าเราเอาน้ำร้อนนะครับมาละลาย ขนอก้อนเนี่ยครับละลายก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็มาตอกไข่นะครับตอกไข่ ตอกไข่สี่ใบลงไปเลยครับ แล้วก็ตีไข่นะครับตีอย่าให้เกิดฟองนะครับพยายามตี เมื่อเมื่อเมื่อไข่ได้ที่แล้วนะครับก็เอาน้ำนี่ ผสมลงไปเลยครับ นะครับอ่า แล้วก็ ใส่ที่ว่าเราละละลายซุปก้อนเมื่อกี้นะครับใส่ลงไปเลยครับ ทีนี้ นมนมข้นจืดนะครับ ใส่ลงไปนะครับนมข้นจืด หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีซีครับเห็นไหมครับหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับประเดี๋ยวเค็มครึ่งครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเนี่ย ครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีมดอยู่ตัวหนึ่งเอาออกก่อนนะครับ อ่า แล้วก็พริกไทยนะครับพริกไทยนี่ ช้อนชาครับ ละลายให้เข้ากันนะครับ ละลายให้เข้ากัน เมื่อเห็นว่าละลายเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะเอามากรองนะครับเดี๋ยวผมเอาส่วนผสมทั้งหมดมากรองกันนะครับมากรอง การกรองนี่จะทำให้เนื้อมันเนียนขึ้นนะครับกรองอีกทีนะครับ กรองอีกครั้งนะครับเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ เทเบาๆนะครับ อย่าให้เกิดฟองนะครับ อ่า อ่าเรียบร้อยแล้วครับครับเมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ทำอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วก็ อ่าตัก แบ่งนะครับแบ่ง ได้สี่ถ้วยพอดีครับอ่า แล้วเราก็เอา แครอทนะครับแครอท ใส่ลงไปนะครับ แบ่งให้เท่าๆกันนะครับ แครอท ต้นหอมนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ปิดไว้นะครับ ตุ๋นเอาไว้ในไฟ กลางค่อนข้างแรงสักสิบนาทีนะครับ ไฟกลางค่อนข้างแรงนะครับอ่าสิบนาทีนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เรามาแต่งหน้ากันนะครับแต่งหน้า กันนะครับอ่า เมื่อนี้แล้วเราก็ปิดไว้อีกสักสามนาทีนะครับสามนาทีพอครับ อ่าได้เวลาแล้วนะครับสามนาทีนะครับสวยมากครับอ่าปิดนะครับปิดแก๊สนะครับ ว้าวสวยจริงๆครับ เห็นไหมครับสวยมาก น้องๆลองทำนะครับ ของง่ายๆแบบนี้นะครับต้องฝึกทำให้เป็นนะครับไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวพี่ชายจะนำไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะครับทุกคนนั่งรอที่โต๊ะได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไข่ตุ๋นนะครับไข่ตุ๋นแบบบ้านๆเนี่ยนะครับ ทำง่ายๆนะครับ อยากจะให้ทุกบ้านทุกช่องลองทำกันดูนะครับ อาหารซึ่ง อยู่คู่คนไทยมาผมว่านานมากนะครับเพราะว่าผมเกิดมาก็ได้ทานไข่ตุ๋นพวกนี้แล้วนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วพี่ชายก็ต้องขออนุญาตลานะครับ ถ้าหากว่าน้องๆเพื่อนๆชอบ ให้กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ให้กดแชร์นะครับแต่ถ้าแชร์นี่ ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ